ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้ช่องฮักนกชาแนลครับ พาพี่พาน้องมากินครับ นี่ ยอดซีนแม่นหมา ยอดปลาแม่นเอี่ยนครับ ยอดเสี้ยนแม่นหนาม ยอดทามแม่นห้วย ยอดกล้วยแม่นปีครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ นำกันครับ ผู้เพิ่นบ่กินต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนพี่น้อง เบิ่ง ผู้คุยยุยเลย เอา เป็นเมนูฤดูกาลยามฝนเนาะพี่น้องเนาะ เอี่ยนครับ ยามนี้เริ่มออกหลายครับ เอาเลยระเบ้อ ลงมือเลยเฮา แซ่บๆ มื้อนี้อยู่เฮือน
ฝนสิตก
ฝนสิตก <laughs> ยามนี้ยามฝนครับ โอ้
บ่ได้ถ่ายคลิปหลายมื้อ ตัวใหญ่แฮง
เบิ่ง ใส่หนังท้องก่อนนะเบิ่ง อันนี้คือเลือดมันครับ ดำๆ
ฮ้อนๆๆ
เห็นบ่ ต้มฮ้อนๆ ครับ
โอ้ย
ทบใส่คำใหญ่ๆ เอ้า บ่มีแจ่วครับ มื้อนี้กินแบบง่ายๆ เด้อครับเด้อ
บ่ได้กินคลิปมาหลายมื้อ
ต้มใส่ใบผักยี่หร่าพี่น้อง สูตรแซ่บ สูตรนัว สูตรพ่อดำ เบิ่งทางเปื่อย อ่อมก็ได้ครับเพิ่น ผัดเผ็ดก็แซ่บ มีน้องวายกับแม่นกครับ บ่กิน พ่อดำ น้องอุ่น น้องกัน กินเบิดครับ
มันแซ่บ
ยามนี้ครับ พี่น้องท่านใดสนใจ บ่ว่าสิเป็นหอยหอม บ่ว่าสิเป็นหอยเดื่อ บ่ว่าสิเป็นเห็ดระโงกครับ เริ่มมีหลายแล้วพี่น้อง ฝนตก
อึ่งกะ
อึ่งก็มีคือเก่า เพิ่นเอิ้นว่าใส่พอดีส่ำหมากคูนครับ พอดีแซ่บ พ่อดำนี่มักหักเคิ่งเลย เวลายกขึ้นแล้วมันไหลลงนะ เบิ่งเด้อ สิลองหูดเบิ่งพี่น้องเบิ่ง เบิดคำบ่ ลองเบิ่ง ยาวๆ เลย
ตัวนี้ใหญ่แฮง
ระเบ้อคือเอาตัวใหญ่ของพ่อดำ <laughs> ตัวใหญ่ เมนูกับแกล้มครับมื้อนี้ ส้มปุยรวย ส้มโมง ปลาไหลปลาเอี่ยนประมาณโลหนึ่งนี่แหละครับ แต่มันได้หลายตัว อันนี้มันเดี๋ยวจั่งมากินนำหลัง พ่อดำขังไว้หลายมื้อแล้ว ผ่าน เบิ่งพี่น้องเบิ่ง อยากบอกเลยว่าแซ่บที่สุดก็คือ <laughs> หนังท้องมันครับ แซ่บ
อุ้ย
มด มดน้อยกัด นี่ก็ฟ้าฮ้องกันนึงพี่น้อง เบิ่ง เล็มหนังหัวก่อน ตัวใหญ่เอามันเบิดเลยเด้อ ระเบิดเด้อ ดูดเลยครับ
ไข่ กัดไปมั่วๆ เจอไข่
เอาเลย ตามบาย ยามนี้ยามเป็นไข่ แต่ก็หลายแฮงครับทางบ้านพ่อดำ อยู่นำไฮ่นา อยู่นำห้วย
มักอยู่ในซอก มันมักอยู่ในไสอะ ในซอก มันอยู่มักในซอก
มันมักอยู่เลาะๆ ตะฝั่ง
น่าสิอยู่ในซอก
ยามนี้เพิ่นใส่บังลั่น หอยเชอรี่ครับ
บด บดหอยเชอรี่แล้วก็เอาไปใส่หยัง
กะปู กะปูเพิ่นก็มัก ก้อนเลือดให้มัน ซดน้ำฮ้อนๆ โกโก้ โดนๆ กินเทื่อครับ แซ่บแบบบ่ต้องบอกไผ <laughs> บอกแต่พี่น้องเฮานี่แหละครับ แซ่บแบบบ่ต้องบอกไผ
สำหรับกันก็มักกินเนื้อ
หนึ่ง ปลาไหลนี่ที่บอกว่าแซ่บ เนื้อมันจะแน่น สอง มันจะบ่มีก้างครับ มีแต่กระดูกทางกลาง อันนี้พ่อดำเรียกเล็มหัวนี่
เบิ่ง เบิดละ ดูหาง หางยังรูดบ่เบิด
นี่ พ่อดำมักตัวใหญ่กว่าระเบ้อแล้ว นี่ ใส่เข้าไป ตอนแรกเฮาก็หูดขึ้นมา นี่
ลืมติบข้าวเลย
บ่มีแจ่วระเบ้อ นี่ครับระเบ้อ ตัวใหญ่ ยังอยู่สองตัวระเบ้อ
กันขอตัวน้อย
ไปเลย ได้ชิ้นนั้นตัวนี้
กิน
ของแท้แน่นอนพี่น้อง หนังของแบบแซ่บแฮง
ก็เลือดแซ่บ
เมนูต้มเองครับมื้อนี้ ผู้เพิ่นกินก็สิบอกว่า โอ้ย อยากนำพ่อดำเด้อ <laughs> เอา จัดไปครับ อยากก็เฮ็ดเบิ่งลั่นใส่พี่น้อง เอี่ยนพ่อดำเป็นเอี่ยนธรรมชาติเด้อครับ บ่แม่นเอี่ยนเลี้ยง ทางบ้านพ่อดำเขาบ่นิยมเลี้ยงพี่น้อง
ก็บ่มักเลี้ยง
เป็นหอยเชอรี่นี่ก็ยังหลายครับ ใส่ตู้เย็นก็สุดยอดแล้ว ซดน้ำใบยี่หร่าหอมๆ ครับ หอมทั้งหัวสิงไค หอมทั้งนี้ก็ หอมทั้งกระเทียม ใส่เข้าไปหลายอย่างหลายแนวครับ มันจั่งบ่คาว คันคาวก็คือคาวเดียวเบิด <laughs> ซดเข้าไป เบิดแล้วเบิดเลย เอาอีกคนละครึ่งเอา
อิ่ม
อิ่มเลยคนละครึ่ง เดี๋ยวพ่อดำจะกินหนังท้องมันเอง
แต่ขอทั้งหาง
ได้ พ่อดำได้ทั้งหัว เบิดพอดีของพ่อดำ เลยครับ ขนาดว่าต้มคราวเดียวเลย
เอ้ย พุ่นเป็นคนย้านงูเด้ แต่ว่ายังกิน
นั่น ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องเด้อ บางแซ่บก็ให้พ่อดำกินแล้วเนาะ บางบ่แซ่บแล้วเบิ่งก็กิน บอกได้เลยครับ แซ่บสู่บ่อน สมคำล่ำลือ ยอดปลาแม่นเอียน
กะเบิดสองตัว
พ่อดำเบิดหลายโตบ่ได้นับเลยครับ เอ้า แซ่บๆ นำกันครับ พี่น้องท่านใดผู้เพิ่นบ่กินครับ พ่อดำต้องขอโทษขออภัยไว้ก่อนนะครับเด้อ สำหรับผู้กินมาแซ่บๆ กันครับ เบิ่งคลิปนี้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ กดติดตามเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้พ่อดำกับน้องระเบ้อเด้อครับเด้อ เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเฮาเบิ่งคู่มื้อคือเก่าครับ มื้อใดบ่ได้เฮ็ดก็ตัดแต่คลิปเรียวลงเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมครับ บ่ว่าสิเป็นทางต่อๆ ก็ดี บ่ว่าสิเป็นทางยูทูบก็ดีครับ สิมีพ่อดำอยู่เกือบซุหว่างเลยพี่น้อง คำว่าพี่น้องรำคาญก็ฟ้าวกดไลค์ไป <laughs> บ่แม่นกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ไป เอาอิ่ม พ่อดำพาเมือแล้วนี่ อย่าลืมครับพี่น้องท่านใดครับ สนใจ บ่ว่าสิเป็นอาหารป่าตามฤดูกาล บ่ว่าสิเป็นน้องงัวน้องควายครับ ทางช่องเฮาก็มีให้บริการจัดส่งห้องเย็นให้พี่ให้น้องเฮาครับ มื้ออื่นพบพ้อกันใหม่เด้อครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับ คิดสิ่งใดหวังสิ่งใด สมความมุ่งมาดปรารถนาครับ ร่ำๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ครับ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ